สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีคุณผู้ชม Marvel Future ฮะทำไมกิจกรรมมันน้อยจังรอบนี้หรือเขาแบ่งอะไรไปเรื่อยอ๋อเขาแบ่งหมวดแล้วเดี๋ยวไม่ได้เข้าเกมนานจัดครับอ๋อนี่เยอะเยอะแล้วเยอะแล้วอ๋อหมายเมื่อกี้คลิกผิด patch นี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับไม่ได้ดูซีรีส์ครับก็เลยอาจจะอื่นๆหน่อยเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ยูนิฟอร์ม ใหม่ Daredevil นะฮะที่ว่าเป็นซีรีส์ที่ดีมากด้วยใช่ไหม Daredevil Born Again นะครับ White Tiger Daredevil Kingpin Punisher แล้วมีหว่องเวอร์ชั่นแหว่งแล้วก็มันมีตัวไหนเพิ่มเข้ามาอีกไหม Apocalypse นี่เราส่องไปยังอะส่องแล้วเนาะจำไม่ได้แล้วครับนานเกินไปหน่อยเพราะล่าสุดนี่ก็น่าจะอะไรกัปตัน4กันใช่ไหมโอ้นั่นก็นานแล้วนะ งั้นเดี๋ยวมาดู Daredevil ก่อนแล้วกันครับ ขอดูแบบ peak ๆก่อนเลยนะครับซีรีส์ดีมากนะ นี่ แต่ถ้ายืนเท่ดีนะ Daredevil นี่แต่ชุดเดิมนี่ที่ใช้อยู่ Fall from Grace มันก็เท่นะครับ นี่ On New On Different อ๋อก็นี่ไง มันก็เป็น <laughs> กูว่าแล้วคุ้นๆนี่อันนี้เป็น Daredevil แรกตอนเกมเข้ามาใช่ป่ะแล้วก็จะมี Daredevil ที่เป็น ซีรีส์ใช่ไหมแล้วเข้ามา ตัวนี้เป็น Daredevil <laughs> ก้มหน้าแต่ก็ดีนะชุดมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะมันก็ทำดีแต่ skin เก่ามันเท่กว่าวะ เนี่ยนะทุกคน skin เก่ามันดูเท่กว่าชุดอะชุดแต่งกายอะ อันนี้เอาไปเลย7 เต็ม 10แล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้ดูซีรีส์ด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรขนาดไหนแต่ขอดูท่าโจมตีหน่อยครับ นะครับ โอ้เย่ อู้มันเปิดตัวเทใช้ได้เลยนะ skill 1เดี๋ยวนะเสียงเกมเบาไปดังไปบอกได้ตลอด skill 1เป็นไง10 เต็ม 10ครับผมถ้าขนาดนี้แล้วก็นะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเปิดการแสดง skill โอเคเปิดแล้วนะ ซีรีส์สนุกดีครับ1 2 3อันเนี้ย skill 2โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังแม่10 เต็ม 10เลยครับผมละชอบจังเลย martial art แม่มันมีดึงมาแล้วมันมีท่าโจมตีต่อด้วยถ้าดึงมาแค่นั้นก็ว่าดีแล้วนะ skill 3เป็นไงอ๋อนี่เป็นอันนี้เป็นเคาน์เตอร์เนาะ ดูหน่อย เหมือนกันเหมือนกันโอเค ตรงนี้10 เต็ม 10ครับผมใช้ได้เลยนะ บอกเรียกว่าย้อมสีไม่ได้นะเพราะมันสีเดียวกันอ๋อย้อมชุดก็ได้ไม่หรอกมันก็ไม่ได้ถึงกับย้อมหรอกมันก็คนเดิมอ่ะมันจะเอายังไงอะนะ skill 4เป็นไง โอ้โห แม่ใช้ได้นะทีนี้8 เต็ม 10ครับ แต่เอฟเฟกต์ใหม่สวยดีเฮ้ยเริ่มคาดหวังแล้วว่ะ skill 5เป็นไง นั่นแน่นี่มัน martial art โยนกระบองทิ้งแล้วเตะอย่างเดียวแม่งเลย แล้วดูมีปิดท้ายด้วย แหมแล้วก็ skill 6เป็นไงครับ โอ้โห มันขยันขนาดนี้เลยเหรอวะ เอ้ยไม่เลี้ยวคุณมันต้อง10 เต็ม 10แล้วเพราะว่าทีมสร้างเกมนี้ขยันขนาดนี้ก็ต้องชมเขาแล้วล่ะ ปกติก็จะค่อนข้างจะนะอย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะเขาขยันถึงขนาดทำฉากเพิ่มมามันก็ต้องตบรางวัลแอบเดี๋ยวถีบรางวัลแล้วนะ โอ้โห White Tiger เลยดีกว่า นี่ โอ้อันนี้ White Tiger ที่เข้ามานานมากแล้วจนลืมไปแล้วนะครับนี่มียูนิฟอร์มมาแล้วนะพอเป็นยูนิฟอร์มปุ๊บกลายเป็นผู้ชายซะแล้วโถ่ White Tiger Born Again สำหรับดีไซน์เอาไปเลย2 เต็ม 10ครับสุดยอดมากเลยครับผมหูแปลกใหม่มากล้อเล่นไม่ใช่ ก็แหมมันก็สมจริงนะมันจะเอามาแฟนตาซีอะไรอย่างนี้ก็เป็นชุดหนังเกคีเรนเจอร์เลยเนี่ยอันนี้ประมาณ6 เต็ม 10แล้วกันนะครับ แต่งตัวธรรมดาจังอะ แต่ยังมีสร้อยนะสร้อยเสือเนี่ยมาดู skill ดีกว่านะครับ White Tiger โอ้เย่เอ้ย ในซีเดี๋ยวโชว์ท่าเสร็จเดี๋ยวถามคนที่ดูซีรีส์แล้วว่าในซีรีส์เป็นยังไงมั่งนะอันนี้ skill 1 4 เต็ม 10ครับถือว่าเบเบอยู่นะเบเบ skill 2นี่อันนี้7 เต็ม 10ครับเดี๋ยวดูเนี่ยมี slow แล้วมีเตะแบบโปเอล่าเลย skill 3 7 เต็ม 10ครับ skill 4เป็นไง โอ้โหมีเสือมาอะไรอย่างนั้นทำอย่างอื่นได้นะมีเสือเข้ามาตะปบ โอ้โห7 เต็ม 10ครับผม skill 5เป็นไงฮะ ดูในภาพโอ้โห18หมัดครับ อ่ะฮะมันจบง่ายจัง8 เต็ม 10แล้วกันครับถือว่าเท่ดีนะครับบอกในซีรีส์พูดได้เหรอครับอ้าวถ้าพูดไม่ได้งั้นไม่เป็นไรแสดงว่าน่าจะ สำคัญใช่ไหมงั้นบอก skill 6เป็นไง โอ้โหอลังการนะดูแทบไม่รู้เรื่องเลยอะ9 เต็ม 10ไปครับ อ๋อเขาบอกไม่อยากพูดเลยครับโอเคงั้นยังไม่ต้องพูดก็ได้แล้วก็ว้าวซะ คนแรกเป็นผู้ชายครับอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ งั้นเราช่วยไม่ต้องพูดก็ได้ ต่อไปนะครับผมอันนี้ Kingpin นะครับ นะตอนยูนิฟอร์มเก่าก็เก่งใช้ได้นะนี่ก็เป็นชุดแบบอะไรนะ เล็กลูเทอร์อะไรแบบนี้นะเป็นของ Secret War นะ Winter Criminal นะสำหรับ Kingpin นี้ก็สำหรับดีไซน์ก็เอาไปเลย1 เต็ม 10ครับคงจะเหมือนต้นฉบับแหละมันก็จะแต่งอะไรมากล่ะมันก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้วถูกไหม Kingpin ดู skill กัน นะครับ อย่างน้อยถ้าไม่มีแบบว่าเอ้ยไอ้หม่ำเมื่อกูมาฆ่าเลยทางนี้อย่างนี้ผมหักคะแนนนะทางนี้ skill หนึ่งเป็นไง โหตี2เต็ม10ครับผม skill 2ต้องขับรถชนแน่นอน เอ้า ทำไมกูซื้อหวยแล้วไม่ถูกวะโอ้โห แต่ก็ยังดีแปลกใหม่เฮ้ยเจ้าเฮ้ยรถมาแล้วเอา มันไม่ได้ขับรถนะมันพารถไปชนแล้วก็เอารถมาเคลี้ยง8เต็ม10แล้วกันมา skill 3เป็นไง โอ้โห อันนี้ให้10ให้เพราะอะไรรู้ไหม เลี้ยวแรงมึงขนาดนั้นกูดูจากในซีรีส์ฮอคอายเนี่ยมึงต่อยคนตายคามือได้เลยนะแรงมึงอ่ะมึงเลือกที่จะหยิบคอนกรีตมา นึกว่าจะฟาดมันไม่พอนะถ้าหยิบคอนกรีตมาฟาดเนี่ยมันก็จะได้โยนขึ้นฟ้าแล้วเอาปืนยิงให้คอนกรีตแตกเป็นชิ้นๆแล้วให้เศษคอนกรีตตกใส่หัวพวกมันมึงหยิบปืนไปยิงมันเลยดีกว่ากูว่า แรงกว่าเชื่อกูเหอะ ดู ยิงใส่อิฐที่ลอยอยู่ให้เศษอิฐแตกลงมาและเศษอิฐตกใส่หัวคนถือว่า เป็นเรท PG ได้ดีนะครับผมดูได้ทุกเพศทุกวัยอันนี้ผมก็เลยว่ามัน create มัน10เต็ม10ไปเลย create มากนะครับได้จำนวนไงถามจริง แต่ดีแล้วแหละยิงคนผิดกฎหมายไงฮะ ยิงอิฐดีกว่าแล้วให้อิฐตกใส่คน skill 4เป็นไง10เต็ม10เลยครับผมเพราะมันมีการปรบมือให้กำลังใจลูกน้องด้วยลูกน้องมาลุมยิงมัน เย้ อันนี้ถือว่าร้ายเริ่มชักจะเริ่ม create ขึ้นเรื่อยๆ skill 5เป็นไง ซูโม่ก็มา เฮ้ย โดสกุย ในซีรีส์ มีโดสกุยด้วยเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ยถามคุณผู้ชมก่อนที่ดูซีรีส์มา เอ้าคิงพินไปเรียนซูโม่มาด้วยเหรอไม่รู้มาก่อน โอ้โห เฮ้ยโอเคอยู่นะ มีครับงั้น10เต็ม10เลยครับผม เฮ้ยคิงพินมัน ไปเรียนกับเอ็ดมอนฮอนดะมาด้วยผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมาก skill 6เป็นไงฮะ เอาแล้วนี่แก๊ง อะไรนะลืมชื่อแล้วเนี่ย อะไรอะไรอะไรโดโดอะไร ทิ้งตัวใส่พื้นไหมโอ้5เต็ม10ไปเลยครับแม่งทิ้งตัวใส่พื้น โอเค ผ่านไปทีครับ ในซีรีส์มีปรบมือนะครับอ๋อโอ้ยดีครับดีครับ ต่อไปครับ Punisher สำหรับ Punisher นะครับผมถือว่า ในซีรีส์มันสุดยอดขนาดไหนวะเนี่ย เอาไป2ก่อนแล้วกันครับผมดู โอ้ก็พอๆกันนะแต่อันนี้ชักจะเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วแต่คุณดู Punisher Cosmic Ghost Rider Marvel Legacy Daredevil เอ๊ะโอเคงั้นเริ่มดีแล้ว4 เต็ม 10แล้วกัน เราไปดูกันนะว่าเขาจะมี skill เรียกหมาไหมนะฮะ skill เรียกหมากับ skill ตกบันไดนี้ต้องมาอ๋อไม่ใช่เขาบอกว่า ลาโอ้ยโอ้โหเปิดตัว เปิดตัวเท่ใช้ได้เลยนะเนี่ยนะ เฮ้ย ชักจะเริ่มคาดหวังนะครับผมแต่งตัวเหมือนพ่อกูตอนไปทำงานจังเลยนะ skill ไม่ใช่พ่อผมไม่ได้ใส่เสื้อเปิดอก <laughs> แต่แบบดูจากด้านหลัง <laughs> เขา พ่อผมเขาเป็นยามไงเขาก็แต่งตัวแบบนี้พอตอนไปถึงนี่เขาก็ต้องใส่เครื่องแบบยามเขาแต่งประมาณนี้ไปนะครับ skill 1เป็นไง โอ้โหโอ้โห เอาขวานทุบ ใช้ได้7 เต็ม 10เลยครับผม skill 2เป็นไงฮะ เอาปืนไฟยิง เอ้ยแล้วมีโยนด้วยอันนี้8 เต็ม 10เลยใช้ได้ใช้ได้ skill 3เป็นไง โอ้รวดเร็วรวดเร็ว โอ้ยโอ้โหอันนี้10เลย ดูคุณดู detail ท่าทางรายละเอียดมีเปลี่ยนด้วยนะแล้วมีนี่แล้วมีโอ้โหยิงปิดท้ายด้วยใช้ได้ใช้ได้ skill 4เป็นไงครับ จอห์นวิก4นี่หว่าใช่ไหม จอห์นวิกยิงด้วยคุณยิงไอ้ปืนอันเนี้ยในภาค4อ่ะโอ้10 เต็ม 10เลยครับ10 เต็ม 10เลยครับ โอ้ปืนอันนี้ในภาค4อ่ะ โอ้ skill 5เป็นไง7 เต็ม 10ครับเดี๋ยวผมมีคนบอกคุณ2มาตรฐานนะครับคิงพินโยนอิดไปคุณบนแต่นั้นมัน10 เต็ม 10นะ คิงพินโยนอิดคุณบนอันนี้ก็โยนเหมือนกันนี่ครับมันโยนระเบิดไงก็มันโยนระเบิด เพราะว่า ก็มันเธอคือระเบิด รู้จักไหมซิกบอมซิกบอม เนี่ยมันโยนระเบิดไงแล้วมันก็ยิงมันยังพอ segment อยู่ make sense อยู่ skill 6เป็นไง โยนระเบิดอีกแล้วเว้ย แต่เป็นระเบิดควันนะครับ เร็วมากครับเร็วมาก เฮ้ยโอ้โหเนี่ยต้อง10แล้วนะฮะ ใช้ได้ มีตัวละครใหม่ไหมครับหรือหมดแค่นี้ แล้วตอนกัปตันอเมริกามีตัวไหนมาซอยยิกยิกเพิ่มหลังจากนั้นไหม ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีจะได้หมดแล้วนะครับอันนี้ ก็ไม่ได้พีคอะไรมากนี่หว่าเดี๋ยวนะเฮ้ยแล้วแบ็ควีโดนี่ เฮ้ย อันนี้ก็เราก็เคยส่องไปแล้วเหรอ เวโนมัสเนี่ยนะ ทำไมไม่อยู่ในความทรงจำผมเลย เรดฮักนะ คนคอนมีบักกี้วิโดนิกฟิวรี่นั่นไงว่าแล้วเชียวไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่ไหม มันต้องมีอะไรที่ peak ๆกว่านี้ บักกี้แบ็กวิโดนิกฟิวรี่ขอบคุณมากครับ เราไปดูที่ ผมขอดูแบ็กวิโดเป็นตัวสุดท้ายว่าผมคาดหวังสูงมาก บักกี้อยู่ไหนจ๊ะ เราพิมพ์ได้ไหมเนี่ย ตัวละครแม่งเยอะจัด เดี๋ยว และนิกฟิวรี่ขอดูนิกฟิวรี่ก่อนแล้วกัน นิกฟิวรี่โอ้โหกูอ่ะพิมพ์แล้วกัน จะฮะ พิมพ์ตรงไหนวะเนี่ยเรียงตามชื่อ ใครตาดีช่วยหานิกฟิวรี่หน่อยหาไม่เจอ <laughs> อันนี้ก็เจอแล้ว นี่นิกฟิวรี่ Secret Avenger นะครับผมสำหรับดีไซน์เอาไปเลย8เต็ม10นะครับผมนี่ Secret Avenger นะฮะโอ้นิกฟิวรี่ โอ้โห อย่างล่ำเขาไม่ใช่เขาเป็น super soldier เลยไหมเนี่ยเนี่ยดู skill เอาละนี่ปังเขาให้ ถือปืนนะอันนี้ skill หนึ่งเป็นไง นี่นี่นี่2เต็ม10เอ้ย3เต็ม10ไปฮะยิง3ทีปังปัง เปลี่ยนท่ายิง skill 2ถีบต่อยต่อยต่อยเตะอุ้ยโอ้โหมียิงลำแสงจากตีนด้วย5เต็ม10ไปเลย skill 3เป็นไง กระโดดยิงจิ้ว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 ตูมโอ้ย7เต็ม10ไปเลย skill 2 skill ทุย skill 4อันนี้เท่อันนี้เท่8เต็ม10ไปครับชอบตอนหันหลังชุบนี้แล้วมีเครื่องบินบินผ่านหัว แวบ แล้วเครื่องบินบินผ่านทำไมนะเมื่อกี้ขออีกรอบนึงดูไม่ทัน มันบินทำไมวะ บินแล้วฝุ่นตลบเหรอ เพราะมึงยิงเองไม่ใช่เหรอ ถือว่าร้ายน่าจะเป็นอันนี้ skill 5เป็นไง โอ้ เรียกฮอกอายมายิงแล้วก็โบกมือลา เอ้ยมุมกล้องไม่หันนะแต่ผมชอบตอนยืนไขว้หลังด้วยว่ะอันนี้9เต็ม10เลย บอกว่ามันมาทิ้งระเบิดครับพี่ไอ้ที่เห็นปุ้งปุ้งนั่นคือระเบิดอ๋อ I thank you skill 6เป็นไงครับ โอ้โห เอ๊ะ เหมือนเคยเห็นแล้วว่าหรือว่าเพิ่งมาวะเนี่ยอันนี้ โอเค10เต็ม10เลยครับถ้าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ต่อไปเอาแล้วบักกี้ บักกี้แซมช่วยหาบักกี้หน่อยแล้วทำไมมันแยกตัวละครวะเหลือนี่คืออะไรฟอนคอน อ๋อมันแยกเป็นยูนิฟอร์มใช่ไหม ต้องหาบักกี้ ใครเห็นผ่านหน้าพี่เต๋าแวบๆชี้บอกเลยนะผมตาไม่ค่อยดีเลยครับนี่จะแสบตาจะหาผ้ามาเช็ดตาก็กลัวเสียงดังแกลกๆเข้าไป บักกี้อยู่ไหนวะเฮ้ยกูเจอมึงหลายรอบแล้วเนี่ยแซม หาง่ายจังแซม บักกี้ บักกี้อยู่ไหน บักกี้อยู่ไหนวะนี่ไงเจอแล้วบักกี้เขาไม่ใช่ทอนี่วะเห็นหนวดตัดผมสั้น เนี่ยเห็นแต่หน้าฟอนคอนดูง่ายแต่ก็บอกซ้ายสุดสักแถวหนึ่งครับอ๋อ ซ้ายสุดสักแถวหนึ่งนะ บักกี้หายากจังนี่จนมาหมดแล้วเนี่ย เจอแล้วบักกี้อีคาริสอีกโอ้โห บักกี้กูฮอกอายสตาร์ลอดเฮ้ยเดี๋ยวนะบักกี้ไปไหนวะอ๋อนี่เจอแล้ว โอ้มานี่ฮะ เอามัน เอ้ายูนิฟอร์มเพิ่งเข้าเหรออันเนี้ย คุณพูดจริงพูดเล่นไอ้ผมจำไม่ได้ด้วยนะ ยูนิฟอร์มเพิ่งเข้าเหรอชุดเนี้ยนะ Winter Soldier Falcon กับ Winter Soldier เพราะอันนี้เป็น Avenger ใช่ไหม อ๋อเวอร์ชันผมสั้นเพิ่งเข้าในเกมเหรอเนี่ย เขาบอกบนอ๋อไม่ใช่ตกใจหมดเอ้าอ๋อชี้ในนี้ก็ไม่ได้ด้วยต้องดูยูนิฟอร์มล่าสุดของมัน กูเข้าไปดูในนั้นก็ได้ง่ายกว่า บักกี้ บักกี้อยู่ไหน นี่แล้วก็ไปดูยูนิฟอร์ม นี่โอเค ผมไม่แปลกใจว่าทำไมเมื่อกี้ผมหาบักกี้อันนี้ไม่เจอผมไม่แปลกใจแล้ว เพราะ นี่บักกี้ของฉันส่วนนี้ ผมไม่มีทางเจอแน่ตอนนั้นผมนึกว่าจะเป็นไอ้นั่นด้วยซ้ำไอ้อะไรไอ้ตัวโมฮอคไอ้ใน Guardian of Galaxy ด้วยซ้ำเมื่อกี้กัปตันอเมริกา and the Winter Soldier Special Winter Soldier Revolution สำหรับดีไซน์เอาไปเลย7เต็ม10ครับถือว่าแขนหูอลังการมากแวบเลยนะชุดก็แหวกแนวนะฮะแต่ บักกี้นั่นนายเหรอขอดูหน่อยว่าจะอลังการขนาดไหน บักกี้จากสำนักคาซามะเอ้ยโอ้โหดูเอฟเฟกต์เมื่อกี้เท่นะจากสำนักคาซามะเฮ้ยเท่กว่าที่คิดว่ะคุณ เฮ้ย ไม่เลวเฮ้ยบวกคะแนนไปอีกเป็น9เต็ม10ไปเลยเฮ้ยพอดูอย่างนี้เท่ว่ะผ้าคลุมมันเป็นผ้าคลุมแบบเอียงๆด้วยนะ เอ้ย skill 1เป็นไง7เต็ม10ครับ skill 2โอ้โห โอ้โห10ไปเลยแหละถ้าอย่างเงี้ยโอ้โห skill 2มันคุณดูแค่ยิงนี่ก็ว่าเท่แล้วนะ combo โอ้โหโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับพี่ โอ้โหบักกี้จากมังกรหยก skill 3โอ้10เต็ม10ไปเลย อะไรเนี่ยมันมีเครื่องระเบิดแล้วมันแขนมันยืดได้ด้วยโอ้แล้วปัดระเบิดโอ้โห เฮ้ย อะไรที่เรารู้สึกว่าปรามาสไว้ก่อนไม่ได้เลยนะครับโอ้ skill 4เป็นไงฮะ โอ้โหอ้าวเฮ้ย เอาไป6เต็ม10แล้วกันเมื่อกี้ก็เอาซะตื่นเต้นเลย skill 5เป็นไงครับ นี่โอ้โหมีเอ้ย ระเบิดแล้วแต่อย่างนั้นทำอย่างอื่นต่อได้แต่ skill 2เอาซะยาวเลยนะฮะ อ๋อนี่ยิงตุ้มแล้วโยนปุ๊บพลิกตัวมายิงตรึมนี่นะฮะ skill อันนี้7เต็ม10ครับ skill 6เป็นไง โอ้ มันเหมือนเดิมป่ะเหมือนเราเคยเห็นแล้วป่ะ7เต็ม10ไปโอ้บักกี้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยอันนี้ อย่าไปปรามาสดีไซน์เนี่ยเห็นท่ายืนผมว่ามันควรจะแบบยืนแบบในเกมมากกว่า หนักกว่าเดิมอีกพอเห็นในนี้แต่ดูอย่างนี้มันเท่ดีไง โอเคทีนี้หมดแล้วทีนี้มา Black Widow 10เต็ม10เลยครับ Black Widow Venomous โอ้โห เพราะว่าชุดเดิม Golden Gate Vigilante นี่ก็ว่าเท่แล้วนะใน Black Widow ก็เท่ดูดีใน Avenger 3099 ก็ดูดีโอ้ดูดีหมดเลยนะเนี่ย Black Widow นี่ดูดีมาตลอดเลยอันนี้ดูเท่จัดเลย Black Widow Venomous นะครับ10เต็ม10ไปเลยครับ มาดู skill ที่เปลี่ยนกันครับ โอ้โห โอ้โห ดูเท่จัดเลย skill หนึ่ง โอ้โห โอ้โห10เต็ม10ไปเลยครับมันแต่เฮ้ยมันทำใยแบบใหม่ด้วย โอ้ skill 2เป็นไง10เต็ม10ครับ skill 3ครับนี่เป็น Black Widow ของจริงแล้วมียิงใยได้ด้วยได้เริ่มมีแมงมุม Black Widow แล้วออกมายืนออกมาเดินเท่ด้วย10เต็ม10ไปเลยครับนี่คุณดูนะพอมันออกมาจากเงาตัวนี้มันยืนเท่โอ้โหเดินเท่ด้วยโอ้ นี่มัน real Black Widow skill 4โอ้โหมีช็อตไฟฟ้ายังไม่ลืมที่จะช็อตไฟฟ้าแล้วโอ้โหแยกร่างโจมตี แม่เจ้าไอ้นั่นอยู่ในใยตลอดไป10 10 10 10 10 10ขออีกรอบนึงโอ้โห แม่เจ้า skill 5ครับ อันนี้โหนใหญ่แล้วก็ลงมาแล้วก็ทำแล้วนะ อันเมื่อกี้ว้าวกว่านะอันนี้ประมาณ8เต็ม10ครับโอ้แต่โอ้โหโคตรเจ๋งเลย skill 6เหมือนเดิมเนาะ ใช้ปืนต้มยิงโอเค8เต็ม10ครับผมโอ้เฮ้ยโอ้โห อันนี้นี่ แม่ เดี๋ยวห้ามีเรียกลูกออก1,750แบบ อ๋อมันไม่ลดด้วยเหรอ เพราะมันผ่านช่วงลดไปแล้วปะ นี่เสียดาย อดัมวอลล็อกผมมีอะเขามาไหมเนี่ยไม่มีนะฮะจบเลยอดัมวอลล็อกแต่ชุดเก่งมากโอเคหมดแล้ววันนี้เราขอลาไปกับ patch ใหม่นะครับก็คือ patch Black Widow นะครับขอบคุณไม่ใช่ Agent Venom นี่2แล้วเนาะ โอเค สำหรับ patch Daredevil นะครับก็จบการส่อง patch ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันใหม่ patch หน้าน่าจะหมดแล้วเนาะตัวละครใหม่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาใช่ปะ เพราะคุณจะสังเกตว่าตัวละครผมจะมีเท่าเดิมตลอดมาเป็นระยะเวลาเป็นปีแล้วเพราะผมไม่ได้ไปเล่นต่อเลย เข้ามาดู patch อย่างเดียวนะครับไม่มีแล้วใช่ไหมอันนี้เราดูไปแล้วเนาะวาคินตอเลสเนี่ย ดูไปแล้ว อันนี้ก็ดูแล้วใช่ไหมจำไม่ได้เลยเนี่ย patch Deadpool and Wolverine น่าจะดูแล้วล่ะคาซันดาโนวา ลองดูวันด้าผมจำไม่ได้ว่ามีใหม่ไหมคุณว่ามีด้วยเหรอ จริงเหรอดูหน่อยดูหน่อยถ้าไม่มีก็ถือว่าผมจำพลาด ไอ้ผมก็ไม่ได้จำขออภัยนะมันเว้นช่วงค่อนข้างนานนะมันเป็นเดือนเลยไง แล้วเดี๋ยววันด้ากูปั้นถึงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้นะวันด้า วันนี้วันด้าดูยูนิฟอร์ม เอ๊ะ เหมือนอันนี้จะดูแล้วมั้งสกาเลตว่าผมมีชุดอันนี้อยู่ใช่ไหม ชุดใหม่ ดูแล้วยังอะจำได้ไหมดูแล้วเนาะโอเค งั้นเราขอลาไปกับสกาเลตวิทแล้วกันนะครับสำหรับการ record ไว้จบไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวรีบเอาย้อนหลังไปลงนะครับไว้เจอกันใหม่เดือนหน้าครับผม